ตีหนึ่งเจที
เบิร์นเบบี้เบิร์ น
Find all hidden key
จ้องเล่นคุณอยู่
เพื่อ กูไม่ชอบดนตรีไม่เขาไม่อ๋อมันบอกว่าความลับไม่ชอบดนตรีก็คือเมื่อกี้กูเดินเข้าไปในห้องมันจะมีเสียงดนตรีเว้ย
ไอ้เฮียนั่นไม่ชอบดนตรีเว้ย
แสดง ว่าถ้าเราอยู่ใกล้เสียงดนตรี
นั่นอะไอ้เฮียมันเพิ่งเดินมาน่ะไอ้เด็กเปรตแล้วไอ้พวกดนตรีมันอยู่ตรงไหนกัน
มันก็อาจจะ ไม่รู้แต่ห้อง
อะไรอ่ะ
ห้องกลางอ่ะห้องกลางคือห้องเผาเว้ยมึงเห็นมึงเห็นมุมขวาล่างไหมตั้น
เห็น
มันเขียนอยู่ว่าเผาอ่ะนั่นแหละ
ห้องห้องเผามีเครื่องดนตรีเหรอ
ห้องกลางคือ เออมึงมึงเห็นไหมอ่ะ
โอ้
ห้องนี้เซฟสวยจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วกุญแจ
เดี๋ยวระบบระบบมีเช็คเตียงด้วยวะ
เชี่ย
อ่ะคือดี
ไอ้เหี้ยนี่ไอคอแคกบ่อยยังวะ
อัพปีซ้าย
ไอ้ยมันไม่เข้ามาห้องนี้เลยว่ะ
ก็มันมีมีเสียงดนตรีมันเข้ามันไม่เข้าไปอยู่แล้ว
ตัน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 
เฮ้ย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 จุดจุดเกมเมอร์ จุดเซียน
พี่ดีสิ เจียนนะ
ลองไปล่อมันไหม
กลัวทำไมวะ
อ้าว
คือไม่ทัน
กูตายอยู่ดีไก่
อ้าวตายเหรอมันเป็นโต๊ะสูงเลย
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วันนึงเก็บเก็บเก็บไอ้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 กายอย่าไปไกาย
แบบนี้นะ อะไร
ตรงนั้นจะไปมันเขาเข้าห้องดนตรีไปเข้าห้องดนตรีไป
เฮ้ย มึงมันมีระบบไอ้ครับด้วย
แล้วเราเผา
โอเค
กลาง ห้องใส่ดนตรี
ขึ้นขึ้น
เฟรมมึงตัวอะไรมาด้วยเฟรม จุกจุกมา
เอาเอาคุยเอ้ยตกใจเลยสัตว์
จุกมา
โอเคกูตายรอบที่สอง
ก็ไม่น่าจะได้มั้งเหรอ
เหี้ยตันตันเราต้องเสี่ยงไป
เอ้ยเฮียแล้วกุญแจ
เราชอบจริงๆไอ้คนแคมป์เนี่ยไม่ยอมทำงานเนี่ยชอบจริง
เอ้ยกูกูได้คีย์สองมาแล้วคีย์สองอยู่ไหน
ที่ตอนอยู่ชั้นบนบันไดขึ้นไปอ่ะ
อุ้ย
ตาย
ไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยเอ้ยเสียงดังลั่นลั่นแจ๊ะลั่นแจ๊ะไอ
ที่ตอนอยู่บนบันได
ไอเฟรมเราต้องกลับไป
นี่ตรงกลาง
สัตว์เอ้ย ไอเฮียโอ้จุดบั๊กไอสัตว์ กูโดนจุดบั๊ก แต่แต่เรารู้แล้วว่ากุญแจอยู่ไหน ว่ามันมีเยอะ
ผีหาย
เยอะมาก
ผีหาย ผีอยู่ฝั่งนี้ผีอยู่ฝั่งหนึ่งต้องเข้าพวกมึง
เออไกลไกลไกลรอไว้ไกลรอไว้ไกลดูไว้รอไว้
อะไรวะ
กูรออยู่กูรออยู่ มันไปหาพวกมึงแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วมันไปหาพวกมึงแล้ว
ได้เวลาจุกได้เวลาจุกได้เวลาจุก
กูวิ่งต่อเลยแล้วกัน
ไอ้เนี่ยมันตามกู
ไอ้เหี้ยหมูไอ้สัตว์กูออกมากูตายไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยมันตามกูมันไวชิบหายเลย
มึง มึงตามมึงมึงไปตายติดกำแพงก็ได้ไอ้เหี้ยมึง
แล้วใคร ถ้าถ้าผีไล่ใครมึงไปอีกทางหนึ่งดิมึงอย่ามาทางเดียวกันไอ้เหี้ย
ทีนึง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มึงล่อไปไกลดิ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ขอเรื่องงาน ล่อไปไกลๆต้นตีนอ่ะได้ปะขอ
นี่กูอยู่กู
รออยู่เพื่อนเพื่อน
ทางเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเสียวไอ้สัตว์
เออเผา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 
เก็บก่อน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 
มีกุญแจสามมีกุญแจสามแล้ว
จะถามไหน
เออหนึ่งอ่ะแล้วเว้ย
เอออยู่ ไปสุดสุดปลายทางเลี้ยวเลี้ยวขวา
ไอ้เฟรม
หรอ
สามมันอยู่ทางกุญแจสองไม่ใช่เหรอประตูกล้อง
อืม
ตรง
ไปดิ
สาม
ไหนตรงไหนตรงไหน
อีกฝั่งนึงตรงตรงเลี้ยว
กล้องกล้องสามอยู่ทางประตูสอง
มันไม่ใครไม่ใครมึงออกมากันดิมันจะได้แยกกันไปได้ไปอย่างงี้ว่ามันโอกาสน้อยอะดิ มึงมันต้องมันต้องกันทุกคนเลยไม่งั้นก็ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวกูไปหากล้องกล้องสองแล้วกัน
จะมาหาเดียวกูทำไมวะ
เอ้าไม่ทันแล้วเพื่อนกูไม่รู้
อะไรแยกไปเพื่อนไม่ต้องแต่หมด
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
คีย์สาม
อยู่ตรงจุด
ตรงนี้ไม่
save ผีอยู่ตรงจุด save
ไม่ไปเลี้ยวขวาขวาไหนวะเพื่อน
กายมันมา
มันมามันมาบอกให้แยกกันไปเอง
ไม่ได้
เฮ้ยตรงกองนี้จุกผีได้มัน
แต่กูรู้แล้วบอก
มันพุ่งมาเลยเหรอวะทะลุเหล็กเลยเหรอวะมันไม่มีการแบบอ้อมวิ่งอ้อมเลยเหรอกูได้จุกได้
ผีบัก ผีบักผีบักอยู่เฟรมผีบักอยู่เฟรม
มาละ
จริงปะ
จังหวะนี้แหละเฟรม บักอยู่ เร็ว
งั้นกูไปเอาคีย์สองกูไปเอาคีย์สองนะไอ้กายรอไว้กาย
เออเออกูรู้กูรู้
ผีพักอยู่ตรงประตูคีย์สามมึงไปเอาคีย์สองโดยด่วนเลย
แป๊บนึงกูลังไป
เฮ้ยอย่ามาอย่าอย่ามาฝั่งฝั่งกูอย่าอย่ามาตรงฝั่งกูเดี๋ยวมันไประวัง
เออใช่ใช่ใช่ผีมันบักอยู่ตรงฝั่ง
อย่ามา ระวังฝั่งที่ตั้งตายอย่ามาอย่ามา
ครับ
กูมาแล
มึงไป้จะสอง
วเอ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไรทั้งนั้นกูกำลังกลับไป
นั่นไงมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
โอ้ยบัตรโซเบย เฮ้ยกูบาดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูรอดกูรอดกูกำลังขึ้นไป
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เส้นนี้ไม่ขวาไม่เจอจริงๆว่ะอยู่ไหนวะ
อะไรนะมึงหาอะไร
กูมาแล้วกูมาเอาคีย์สองแล้ว
คีย์สาม
ฝั่งนี้กูตายใช่ไหมเอ้ยฝั่งนี้มึงตายใช่ไหม
เออฝั่งที่กูตายแต่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
กูรู้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ผีมัน
แต่กูไม่รู้กล่องกล่องคีย์สามอยู่ไหน
ตาย
เนี่ย ไปกับกู
ต้องคีย์สามก็อยู่ตรงที่
ที่กูหาไม่เจอ
เขา
เออกล่องเออเออกล่องคีย์สามตรงคีย์สอง
เฮ้ยนี่ไง ตรงพื้น แล้วกูจากทีสามมาแล้ว รับกูหน่อยรับกูหน่อยรับกูหน่อย
อยู่ไหน
กูเอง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 
กูไม่ไปรอเร็วๆ
กูเอง
ที่สามอยู่กูแล้วที่สามอยู่กูแล้ว
กูเองกูเองไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวแตก แล้วก็ต้องมีคนไปตรงไม่ใครก็ได้ไปฝั่งนี้ก่อนดิไปตรงทางรถไฟก่อนใครก็ได้คนหนึ่ง
ฝั่งคีย์สามอ่ะ
เอ้ยมันมันวิ่งอ้อมไปแล้วมันวิ่งอ้อมไปทางคีย์สามละเชื่อกู
ไปดิรออะไรอะ
เอ้ยไอ้ไก่เข้าไปก่อนอย่าอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวกูไปดูก่อน
รออะไร เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ใกล้เราอยู่ตรงกลาง นั่นไงหมูตายไปแล้ว
กูรอดละ
ไกลไหนอะ
มันอยู่ข้างหน้ากู
อยู่ตรงกลาง เหรอ
ไอ้สัตว์แล้วมึงวิ่งมาวะกูวิ่งมาถึงแล้วเนี่ย
เหรอ
ไปไปไกลไปเลยไปเลย
เออ นี่ไงต้องการคีย์สามอ่ะตู้นี้ใช่เลย
ไหนไปไหนไปกูลังไปไปกูลังไป
ตรง
ไปไปเอาคีย์สามมากันเลยทุกคน กูไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
มัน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 กูมาแล้วคีย์สามอยู่กูคีย์สามอยู่กู
อ่า ว่ายังไงนะเอามาว่าแล้วมึงอ่ะ
คีย์สามอยู่กู
วันนี้มึงโซนูชิบหายเลย
แต่ความเสี่ยง ความเสี่ยง
เอาละเดี๋ยวกูจะเสียไปทางนู้นนะตั้นมึงสู้ๆนะตั้นมึงทำให้ได้นะตั้น กูกูกูตายแล้ว
โอ้ยกูไอสัตว์ไอ้กายบอกช้าไปกูตาย
ฮะ
กูตาย
คิวกูคิวกูคิวกู
เร็วจังวะ เฮ้ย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  มึงไปเลยเดี๋ยวกูรอให้ กูรออยู่กูรออยู่
โอเคเสียงสวรรค์
ตามทำไมมันไม่ตามเราอ่ะ
ตายจะเปิดได้แล้วกูตายจะเปิดได้แล้วเหลือแค่ไปหยิบของมา
ได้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 
โอเคต้องเป็นคนล่อเดี๋ยวกูล่อตรงนี้เฟนเดี๋ยวกูล่อตรงนี้
กูยืนแบบบอยแบนด์เลยนะ
อัน
มันจุกไม่ได้เว้ยตรงนี้มันจุกไม่ได้เซ็งอ่ะ
เฮ้ยเราจูขึ้นข้างบนได้นะ ไม่ได้เลยว่ะตายดิ
ไอ้สัตว์เลยจะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
กลับกลับเลยกูรู้เลยเกิดอะไรขึ้นกูรู้เลย
กูกูจะไป
เฮ้ยหมูได้หรอหมูได้หรอ
เร็ว เออ
หมู
ไอ้เหี้ย
เผาเผา
เผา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 
แม่งเสือกวิ่งอย่างสมนำ โคตรเด็กเหี้ยเลย
ไม่รู้ว่ากูขึ้นที่สูงก่อนเลยแล้ววันนี้
เออสวย สิบห้านาทีกับการเผาผู้คุยเนี่ย
ไอ้ที่หมูแม่งมาตัดหน้ากู
Halloween Trials
เกือบแตกไอ้สัตว์
โอ้ shit
กูจะได้มีเลือดบ้างไอ้
ฮะ
object
เหี้ย
โรงแรมอีกครั้งหนึ่ง
หาเฮียอะไรอะ
มันบอกว่าให้จุด
ไม่น่าขับเลย
ทำรีสตาร์ฟอ
เฮ้ย
กูได้ยินเสียง
พี่ผ่านหน้ากูไปเลยเพื่อนมาอยู่ไม่หยุด
อัน
ตาย
มันเป็นผีอะไร จูออน
เจ็ด
จูออนแบบลอย
ไม่น่า
เทียนเจ็ด
ได้
กลัวนะ
นาทีมีสี่รอบ ออกมันบอกแค่ว่าจุดเทียนเจ็ดอันในสี่นี่ไงเทียนเนี่ย
เป็นที่อะไรวะ
โอเค
ไม่รู้ไปแล้ววิ่งวิ่งโคตรไวเลย
แบบนี้กูชอบวิ่งไวแบบนี้กูชอบไอ้สัตว์
คือเหมือนว่า
ห้องน้ำห้องน้ำหาหาของ
โอ้
ไม่เจออะไรเลย
หลีชิตโอ้ my god เด็ด
จุดไปแล้ว
คือเหมือนว่าจุดเทียนเสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนเวฟเหรอ
เฮ้ยเราวิ่งหนีหนีหนีผีทันเว้ยไม่ต้องกลัวอันเนี้ยเราวิ่งหนีผีทัน
แมวแมวแมวไปแข่งว่าวแข่งว่าวชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
เฮ้ยไอชิบ
วันนี้ไงนี่ไงคือที่สองจริง
เฮ้ยชั้นสองมันก็ดันเลยโคตรมันเลยเปมโคตรมันเลยเปม
จุดใหม่จุดใหม่ จุดใหม่อีกทีนึงจุดใหม่อีกทีนึง คุย จุดจุดอีกทีนึงจุดอีกทีนึง
ไปชั้นสองมันอยู่ไหนวะ
ขึ้นชั้นสองมาแล้วโคตรมันเลยอะชั้นสามแล้วตอนเนี้ย
มีมันมีมัน
วิ่งโคตรไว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 
มาได้ได้เวลาจุกผี โอ
โคตรมันเร็วเปมโคตรมันเลยว่ะโคตรมันเลยว่ะ
้ชิต แม่งมึงตายเหรอ
ไปรัวๆจุดไฟรัว
ไอ้เหี้ย
เราต้องจุดให้หมดปะเนี่ยกูถามจริง
ๆไม่รู้ว่ากูจุดไปข้างบนหมดแล้วตอนเนี้ย
เราจะวิ่งเร็วขนาดไหนแต่สุดท้ายผีก็วิ่งเร็วกว่าเราอยู่ดี
อ๋อมันมีทางขึ้น
ดามิน่า
แล้วลิฟต์ลิฟต์มันกดใช้ยังไงอะ
เนี่ยมึงขึ้นมาดิกูรอกูกูรอข้างบนเนี่ย เนี่ยจุดผีกูเจอแล้วนะจุดบันได เฮ้ยขึ้นมาบนดิชั้นบนสุดอะมาหากูเลย
เดี๋ยวกูหาบันไดไม่เจอกูหาบันไดไม่เจอ
มันดักจุด
กูอยู่ชั้นสามแล้วนะ
กูจะไปยังไงไอ้เหี้ย
ชั้น ชั้นสามเคลียร์หมดแล้วเหมือนหมายความว่าไง
กูหา
คือต้องกดให้หมดเหรอ
กูหาทางไปไม่เจอ
อ๋อคือให้กดทั้งหมดเวลาสิบวิเหรอ
ใช่แล้ว
แปลว่าเราต้องให้กดทั้งหมดเว้ย
ใช่
อืม
ก่อนก่อนที่
มันมีเราไปพักกับมันตรงบันไดเนี่ยไอ้เหี้ย
กดทุกอย่างต้องกดทุกอย่าง
จุดเอา
บันไดอยู่ไหนใครใครรู้บันไดอยู่ไหนนำไปที
นี่
เนี่ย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 ข้างหน้ามึงเนี่ยมึงเดินตรงไปเนี่ย
กูรู้
โอเคต้องจุดใหม่มึงไล่จุดใหม่ให้หมดเลยแล้วหมดเวลาละ
จุดใหม่ตรงไหนตรงไหนว่างกดเลย
อยู่นี่ไอ้เหี้ย โอ้ยกูขึ้นชั้นบนสุดแล้วจังหวะเนี้ยจุกผีระดับ master
บนสุดบนสุดนั้นจุดๆบนสุดนั้นจุด
คือแบบเจอหวย
ๆก็ ก็จุดหมดแล้วนี่
ตรงไหนอะ
จุดหมดแล้วอ่ะ
นี่มีห้องมีห้อง
ไหนอะก็ไม่มีแล้วนี่
จุดหมดแล้ว ก็จุดหมดแล้วนี่ แล้วกูทำอะไร
อ๋อมันมีห้อง save มันมีห้อง save ด้วยนี่ว่าโอเค
ห้อง save เป็นไงอะ
ห้อง save มันจะเป็นประตูเปิดห้อง save แบบเข้าไป
อ้าว
save ได้เลย
เวลาเพิ่ม
แล้วรอบสามเริ่มแล้วไม่เห็นไหมน่ะมันมีเลขสามอยู่น่ะ
ถามว่าไงไหมทำอะไร
จุดจุดเทียนไป
งงเลย
เห็นเว็บเหรอ
เรื่อยๆแน่นอน
เนี่ยก็ก็ครบแล้วนี่
อืมจุดเทียน ดับไป
ไม่ไม่คือมึงเข้าใจไหมจุดเทียนไปเรื่อยๆ
ไม่เรื่อยๆ ไม่ออก
หรอ
ไอ้ตรงหกวิ
อ๋อ
ไม่รู้
อะไอ้ตรงห้าวิใกล้จะหมดแล้วมึงไปจุดใหม่
ไปไปสิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะคุมชั้นชั้นบนสุดนะ
ศูนย์
ไอ้ปัดบอกกู
จุด
ชั้นชั้นสองอ่ะชั้นสองชั้นสองมีตรงอันนึง
ที่ว่าเซฟมันเป็นยังไงวะ
อะไรนะ
ไม่ได้จุด
ห้องชั้นเซฟ
ไม่ต้องสวนไม่ต้องสวนกูแล้วไปดูทางแม่งเลย
มันจะเป็นประตูมันจะเป็นประตูมึงสามารถเปิดเข้าไปได้ แค่เนี้ย
โอเค
ไปไม่รู้กูไปดูกูไปไม่รู้ทางแล้วนะ
หน้าตาถ้าเหมือนมีประตูมึงสามารถเข้าไปได้หมดเลย
เอ่ออยู่ไหนนะอยู่ไหนเจอแล้วหนึ่ง
วาย
จุดละ
ไอ้เหี้ย เฟรม
โอ้เจอข้างหน้า อยู่ไหนวะนะเราตอนนี้ครบอยู่เรา standby เรา standby
รอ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 